โดยล่าสุดนะครับหน่วยบัญชาการสกัดและปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเขาจัดชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วครับร่วมกับฝ่ายปกครองอำเภอบ้านแพงตำรวจภูธรบ้านแพงแล้วก็ตชด.ด้วยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับบังคับใช้กฎหมายต่อบ้านเป้าหมายนะครับเพราะว่าได้รับแจ้งว่ามีการมั่วสุมทั้งเสพและค้ายาเสพติดให้กับวัยรุ่นในพื้นที่ครับปิดล้อมเข้าไปตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งนะครับอยู่ที่หมู่ 2 บ้านแพงก่อนที่จะควบคุมตัวนายสุชาติอายุ 37 ปีของกลางเนี่ยพบยาบ้าจำนวนหนึ่งคือไม่ใช่ยาบ้าที่แบบว่าเป็นหมื่นเป็นแสนเม็ดนะครับท่านผู้ชมฮะ โดยสอบสวนนายสุชาติเนี่ยสุชาติให้การรับสารภาพนะครับบอกยาบ้าที่เจ้าหน้าที่เจอเนี่ยเป็นของตนเองครับเหลือจากการขายให้กับกลุ่มวัยรุ่น หลังจากยาบ้าล็อตนี้หมดนะครับสุชาติเนี่ยนะฮะเขาจะข้ามไปยังประเทศเพื่อนบ้านคือไปแบบ ช่องทางธรรมชาตินะฮะไปแบบผิดกฎหมายเพื่อไปนำเข้ายาบ้าเข้ามาเองครับท่านผู้ชมฮะและการนำเข้าของสุชาติเนี่ยนำเข้ามาทีหนึ่งเนี่ยแค่ประมาณ500ถึง 3,000 เม็ดคือจะเข้ามาในลักษณะแบบกองทัพมดนะช่วยกันขนแต่ไม่ใช่ขนทีเป็นแสนเป็นล้านเม็ดเอาแค่หลักร้อยหลักพันพอเพื่อหลีกเลี่ยงการจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่และสุดท้ายดูสิฮะ คือนี่เป็นทั้งผู้นำเข้ามาเอง
ค่ะ
แล้วก็เป็นผู้ขายให้กับวัยรุ่นให้กับรายย่อยเองเลย
อืม
อันนี้คือวิธีการใหม่นะฮะปกติเขามาเป็นขบวนการใช่ไหมฮะรายใหญ่มาเป็นล้านจากเป็นล้านเอามาขายต่อเอเย่นเอเย่นกระจายสู่รายย่อยรายย่อยก็ไปขายให้กับวัยรุ่นในพื้นที่แต่นี่คือกินรวบหมดเลยนี่เจ้าหน้าที่จะขยายผลตามจับขบวนการนี้ต่อไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ